โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
เรื่องราวของการลงทุนเป็นสิ่งที่คู่กับชีวิตของเรานะคะ วันนี้เราจะมาดูการลงทุนในแนวของ ETF บ้างนะคะ เราจะมาทำความรู้จัก ETF กันค่ะ ETF หรือชื่อเต็มก็คือ Exchange Traded Fund กองทุนประเภทนี้เป็นกองทุนอะไรและเหมาะกับใคร ETF ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ชื่นชอบการลงทุนในรูปแบบของสไตล์ Passive Investing ค่ะ เพราะว่า ETF ลักษณะคล้ายกับกองทุนรวมดัชนี หรือ Index Fund ซึ่งเป็นนโยบายการลงทุนที่คาดหวังผลตอบแทน ให้ออกมาใกล้เคียงกับการเคลื่อนไหวของดัชนีมากที่สุด ขอเน้นนะคะว่า ETF นั้นเขาคาดหวังผลตอบแทนให้ออกมาใกล้เคียงกับการเคลื่อนไหวของดัชนีมากที่สุด แต่ถึง ETF จะได้ชื่อว่าเป็นกองทุนนะคะ แต่ก็มีความพิเศษแตกต่างกับกองทุนรวมทั่วๆไปอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เพราะ ETF เป็นกองทุนรวมดัชนีที่สามารถซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้เหมือนหุ้นรายตัวเลยนะคะ เรียกว่าสามารถซื้อขายแบบเรียลไทม์ จากเหตุผลที่เราได้กล่าวไปแล้วนะคะ เชื่อว่าคงเป็นเหตุผลที่นักลงทุนจำนวนไม่น้อย ต่างให้ความสนใจและอยากจะเริ่มลงทุนใน ETF แต่รู้หรือไม่ว่า นอกจากเราจะซื้อ ETF เพื่อหวังผลตอบแทนจากส่วนต่างของราคาแล้ว ETF ยังมีข้อดีอีกมากมาย เราลองมาดูข้อดีของ ETF ห้า ข้อด้วยกันนะคะ ที่นักลงทุนไม่ควรพลาดกันดีกว่า ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อดีข้อแรกนะคะ ETF เป็นเครื่องมือกระจายความเสี่ยง และก็มีต้นทุนที่ต่ำด้วยนะคะ เนื่องจาก ETF มีนโยบายการลงทุนที่คาดหวังผลตอบแทนให้ออกมาใกล้เคียงกับดัชนีอ้างอิง นั่นหมายความว่า ETF ก็จะมีตะกร้าสินทรัพย์การลงทุนเหมือนดัชนีที่เราอ้างอิงเลยนะคะ ตัวอย่างว่าหากเราชื่นชอบหุ้นกลุ่มแบงก์แต่ก็มีปัญหาว่า เราไม่รู้จะเลือกซื้อหุ้นแบงก์ตัวไหนดี เพราะกลัวเลือกหุ้นผิดตัว หรืออยากจะซื้อให้ครบทุกตัว ก็คงใช้เงินลงทุนเยอะมากเกินไปใช่ไหมคะ นี่ก็คือสิ่งที่ ETF เข้ามาตอบโจทย์ได้ค่ะ กรณีนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหานะคะ ถ้าเราสนใจหุ้นของธนาคาร เราสามารถซื้อ ETF ที่มีชื่อว่า e-bank ได้ค่ะ ซื้อ e-bank เพียงแค่กองเดียวนะคะ ก็เท่ากับว่าเราได้กระจายการลงทุนไปยังหุ้นกลุ่มแบงก์ครบทุกตัวเลยนะคะ ด้วยเงินลงทุนที่ไม่สูงมาก พร้อมช่วยลดความเสี่ยงจากการเลือกหุ้นผิดตัวได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ ข้อดีข้อที่สองนะคะ ETF เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการลงทุนในรูปแบบของ ดี ซี เอ Dollar Cost Averaging ค่ะ การลงทุนแบบ ดี ซี เอ นั้น นอกจากจะสร้างวินัยการลงทุนแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเติบโตของสินทรัพย์ที่เราตัดสินใจเลือกมาทำการ ดี ซี เอ ค่ะ ถ้าถามว่าทำไม ETF ถึงแก้ปัญหาข้อนี้ได้ เพราะว่า ETF คือสินทรัพย์ที่ไม่มีวันล้มละลายนะคะ เป็นสินทรัพย์ที่มูลค่าจะไม่มีทางเป็นศูนย์ได้เลยค่ะ เหตุเพราะมีการกระจายสินทรัพย์ไว้หลายตัว ซึ่งจะแตกต่างจากการลงทุนสินทรัพย์รายตัวนะคะ ที่อาจเกิดความไม่แน่นอนขึ้นได้ เช่น ธรรมาภิบาลของผู้บริหาร การถูกฟ้องร้องที่อาจทำให้บริษัทที่เคยดีเกิดล้มละลายได้ค่ะ ดังนั้น ETF จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับการลงทุนระยะยาวด้วยวิธีการ ดี ซี เอ นั่นเองค่ะ ข้อดีข้อที่สามนะคะ เราสามารถใช้ ETF จัดพอร์ตแบบ Asset Allocation เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ Asset Allocation ก็คือการจัดสรรเงินลงทุน โดยกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์หลายๆประเภท เพื่อกระจายความเสี่ยง โดยกำหนดสัดส่วนการลงทุนให้สอดคล้องกับความสามารถในการรับความเสี่ยงของนักลงทุน และระยะเวลาที่ต้องการลงทุน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการลงทุนค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ ให้เห็นพอร์ตได้ชัดเจนของสัดส่วนที่เราจะจัดกันนะคะ สมมุติว่าสัดส่วนของพอร์ต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราเลือกมาทำ Asset Allocation ประกอบไปด้วย สาม ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่หนึ่งคือหุ้นไทย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่สองคือหุ้นต่างประเทศในสัดส่วน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และส่วนสุดท้ายส่วนที่สามเป็นสินทรัพย์ทางเลือกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีค่ะ แต่ ETF เป็นเหมือนตัวแทนของสินทรัพย์ต่างๆเลยนะคะ จากการอ้างอิงตามดัชนี เราจึงสามารถใช้ ETF ในการทำ Asset Allocation ตามที่เราออกแบบไว้ได้ค่ะ โดยขอยกตัวอย่าง ETF ที่ซื้อขายตลาดหลักทรัพย์ เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ในพอร์ต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะลง ETF ดังต่อไปนี้นะคะ กองที่ชื่อว่า ที เด็ก ที ดี อี เอ็กซ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นตัวแทนของหุ้นไทยค่ะ กองที่สองนะคะ China สัดส่วน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นตัวแทนของหุ้นต่างประเทศ และตัวสุดท้ายนะคะ กองสุดท้าย จี แอล ดี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นตัวแทนของสินทรัพย์ทางเลือกนะคะ จากนั้นเราก็ลองมาดูผลตอบแทนย้อนหลังของ ETF จากที่บทความนี้เขาในการทดสอบเลือกมา สาม ตัว หรือเลือกมา สาม กองทุน ทั้งหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ และก็สินทรัพย์ทางเลือกนะคะ แล้วก็ทำการลงทุนแบบ ดี ซี เอ ทุกเดือน เดือนละ สองพัน บาทนะคะ กับพอร์ตการลงทุนตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด จนถึงปี สองห้าหกสาม นะคะ ระยะเวลา ห้า ปีด้วยกัน ระหว่าง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พอร์ตก็จะมีหน้าตาดังต่อไปนี้ ในการวางแผนการลงทุนของเขานะคะ กองแรกก็คือ ที เด็ก ลงทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นหุ้นไทย เขาก็ ดี ซี เอ เดือนละ หนึ่งพัน บาท ทั้งหมด ห้า ปีนะคะ ก็จะเป็นต้นทุน หกหมื่น บาท มูลค่าตลาดของ ห้า ปีอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาท ขาดทุนไป ลบ หกพันสองร้อยแปด คิดเป็นติดลบ สิบจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าระหว่างทาง ทีเด็กเองก็มีการจ่ายปันผลมา สามพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์นะคะ เท่ากับว่าถ้าเอามูลค่าตลาด ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง มารวมกับเงินปันผล สามพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์ ก็เท่ากับว่าได้กลับคืนมา ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์ ขาดทุนจริงๆอยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบหก บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์นะคะ เรามาดูกองที่สองกันนะคะ กองต่างประเทศ หรือหุ้นต่างประเทศนะคะ China สัดส่วน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาวางแผนไว้นะคะ ดี ซี เอ ต่อเดือน เดือนละ เจ็ดร้อย บาท ห้า ปีทั้งหมดเขามีต้นทุนอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน บาท มูลค่าตลาด ห้ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบหก บาท ได้กำไรถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบหก คิดเป็น ยี่สิบเก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาดูกองตัวสุดท้ายนะคะ จี แอล ดี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสินทรัพย์ทางเลือก เขาลงทุนแบบ ดี ซี เอ เดือนละ สามร้อย มูลค่าต้นทุนซ้ำ ห้า ปีด้วยกัน ต้นทุน ห้า ปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท มูลค่าตลาด สองหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ได้กำไรถึง สี่พันหกร้อยยี่สิบเอ็ด คิดเป็น ยี่สิบห้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเรารวมพอร์ตทั้ง สาม ตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราลงทุน ดี ซี เอ เดือนละ สองพัน บาท ต้นทุน ห้า ปีทั้ง สาม ตัว รวมเป็นมูลค่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท มีมูลค่าตลาดอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้กำไรทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบเก้า คิดเป็น แปดจุดเก้าสอง รวมกับเงินปันผลอีก สามพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์ เขาก็จะได้กลับคืนมาทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบ บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์นะคะ เป็นผลตอบแทนที่เขาได้จากการลงทุน ห้า ปีนะคะ จากตัวอย่างก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้เราจะกระจายการลงทุนในหุ้นไทยที่ชื่อว่า ที เด็ก ก็ยังมีโอกาสติดลบได้นะคะ เพราะหุ้นไทยก็นับเป็นเพียงหนึ่งสินทรัพย์จากสินทรัพย์อื่นๆที่มีอยู่ทั่วโลกที่เราสามารถลงทุนได้ผ่าน ETF บางครั้งโอกาสของการลงทุนอาจอยู่ที่สินทรัพย์อื่นๆ เช่นในประเทศจีนที่กำลังเติบโตอย่างโดดเด่นที่ผ่านมานะคะ หรือแม้แต่ยามตลาดหุ้นทั่วโลกผันผวน ทองคำก็อาจจะเป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่ช่วยพยุงพอร์ตของเราได้ กรณีแบบนี้ก็เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะคะ การที่เรากระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์อื่นๆทั่วโลก บวกกับระยะเวลาของการลงทุนที่นานพอนะคะ จะช่วยลดความเสี่ยงของพอร์ตเราได้อย่างมาก แค่นี้ละค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถทำ Asset Allocation ด้วย ETF ได้แล้วนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องไปซื้อสินทรัพย์อื่นๆ เพื่อทำการ Asset Allocation เลยก็ได้นะคะ นอกจากนั้นแล้ว ETF ยังมีค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่าหลายๆสินทรัพย์อีกด้วยนะคะ เป็นที่น่าสนใจใช่ไหมคะ และสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งในการทำ Asset Allocation ก็คือเรื่องของ Portfolio Rebalancing หรือการปรับสัดส่วนของสินทรัพย์หลักที่เราวางแผนไว้ในระยะยาวนะคะ ให้กลับมาอยู่ในสัดส่วนเดิมที่เราได้ตั้งไว้ในตอนแรกที่เราวางแผนไว้ ด้วยการขายสินทรัพย์ส่วนเกิน และก็ซื้อสินทรัพย์ที่มีน้ำหนักต่ำกว่าที่เรากำหนด มาดูตัวอย่างให้เห็นภาพได้ชัดขึ้นนะคะ จากการที่เราวางแผนดั้งเดิมเอาไว้ในการลงทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับหุ้นหรือกอง สาม ตัวด้วยกันนะคะ ทีเด็ก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นหุ้นไทย ไชน่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นหุ้นต่างประเทศ และ จี แอล ดี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ทางเลือก นี่คือที่เราวางแผนเอาไว้เป็น Asset Allocation ของเรา เมื่อแล้วเมื่อเวลาเปลี่ยนแปลงไป มูลค่าตลาดก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามราคาที่ผันผวน การเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดขึ้น สรุปได้อย่างนี้นะคะ กองทีเด็ก มันก็จะลดต่ำลงใช่ไหมคะ สัดส่วนการถืออยู่ก็จะลดมาอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อคิดกับมูลค่าตลาดนะคะ ของหุ้นไทย ในขณะที่ไชน่าหุ้นต่างประเทศ สัดส่วนพอร์ตก็จะสูงขึ้น เพราะมูลค่าตลาดที่สูงขึ้นนะคะ คิดเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับสินทรัพย์ทางเลือกของ จี แอล ดี ก็สูงขึ้นเป็น สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าในช่วงแรกๆของการลงทุน พอร์ตของเราก็จะเป็นไปตามแผนที่เรากำหนดเอาไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เป็นหุ้นไทย ทีเด็ก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไชน่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นต่างประเทศ และก็สินทรัพย์ทางเลือก จี แอล ดี อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงแรกก็จะเป็นไปตามแผนที่เราวางไว้เลยค่ะ แต่อย่างที่เราบอกนะคะ การลงทุนก็จะมีความเสี่ยง รวมถึงวัตถุประสงค์ที่เปลี่ยนไปนะคะ พอเวลาผ่านไป พอร์ตเริ่มเกิดกำไร หรือในทางกลับกันขาดทุนจากราคาตลาด ทำให้สัดส่วนพอร์ตเปลี่ยนไป กลายเป็นว่าหุ้นไทยเหลือมูลค่าตลาดเพียงแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ ทีเด็ก หุ้นต่างประเทศกลับเพิ่มสูงขึ้นตามมูลค่าตลาดที่สูงขึ้นของไชน่าเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ และสินทรัพย์ทางเลือกก็สูงขึ้นตามมูลค่าตลาดเป็นสัดส่วน สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี แอล ดี ค่ะ ดังนั้นหากเราจะทำการ rebalancing สิ่งที่เราต้องทำก็คือการขายไชน่าให้เหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนำมาซื้อ ทีเด็ก ให้กลับมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามแผนที่เราได้ตั้งไว้ตอนแรกนั่นเองค่ะ การทำ Portfolio Rebalancing ตามหลักการเราสามารถเลือกทำได้ สาม วิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกการกำหนดเวลาหรือ time เช่น ทุกครึ่งปีหรือทุกหนึ่งปี สอง การกำหนดสัดส่วน เช่น เมื่อสัดส่วนเปลี่ยนแปลงไปเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ และ สาม เมื่อความเสี่ยงที่รับได้เปลี่ยนไป เช่น เมื่อเราอายุมากขึ้น ก็อาจจะปรับสัดส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงให้ลดลงเป็นต้นนะคะ ถัดไปนะคะ เป็นข้อดีข้อที่สี่ของ ETF ในการลงทุนนะคะ ลงทุนเพื่อสร้างกระแสเงินสดจากเงินปันผลได้ แม้ไม่มีเวลาติดตามตลาด สำหรับนักลงทุนสายปันผล ปัญหาในการเลือกหุ้นรายตัว เพื่อหาปันผลจะหมดไปได้นะคะ เพราะเราสามารถเลือกลงทุนหุ้นใน เซ็ต เอช ดี ได้ทั้ง สามสิบ ตัว ผ่าน ETF เพียงตัวเดียวที่อิงกับดัชนี เซ็ต เอช ดี ได้เลยนะคะ ผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งที่เราได้จากการลงทุน ETF เพื่อรับเงินปันผล ก็คือเราไม่จำเป็นต้องติดตามตลาดว่าหุ้นตัวไหนปันผลดี หรือปันผลไม่ดี เพราะนอกจาก ETF ประเภทนี้จะเน้นลงทุนในหุ้นที่เป็นส่วนประกอบของ เซ็ต เอช ดี แล้ว ยังรวมไปถึงหุ้นที่อยู่ระหว่างการเข้าหรือออกจากการเป็นสินทรัพย์ที่เป็นส่วนประกอบของดัชนี เซ็ต เอช ดี อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่ามีคนคอยติดตาม แล้วก็คอยเฝ้าตลาดแทนเรานั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้ว ETF บางตัวก็มีนโยบายจ่ายเงินปันผลเช่นกันนะคะ โดยในแต่ละกองทุนของ ETF จะมีนโยบายพิจารณาว่าจ่ายหรือไม่จ่ายเงินปันผลก็ได้นะคะ นักลงทุนจึงต้องศึกษาข้อกำหนดและเงื่อนไขให้ดีเสียก่อนในการลงทุนนะคะ ข้อดีข้อที่ ห้า ของ ETF นะคะ Tracking Error ก็สำคัญเช่นกันค่ะ ETF มีความเป็นกองทุนรวมดัชนี หรือ Index Fund อยู่มากแล้วนะคะ เราจึงจำเป็นต้องดู Tracking Error ประกอบด้วยนะคะ เพราะ Tracking Error จะเป็นตัวเลขที่บอกว่า ETF กองนี้สร้างผลตอบแทนได้ใกล้เคียงกับดัชนีอ้างอิงมากน้อยเพียงใดค่ะ หาก ETF ตัวนั้นมีค่า Tracking Error มาก แสดงว่าผลตอบแทนของ ETF กองนั้นมีความเบี่ยงเบนไปจากดัชนีอ้างอิงมากค่ะ และในทางกลับกันนะคะ หากมีค่า Tracking Error น้อย ก็แสดงว่าผลตอบแทนของ ETF กองนั้นมีความเบี่ยงเบนไปจากดัชนีอ้างอิงน้อยค่ะ ตัวเลขนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่า ETF กองนั้นมีความสามารถในการสร้างผลตอบแทนเลียนแบบดัชนีได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงใดนะคะ ยิ่งในกรณีที่ ETF แต่ละตัวมีดัชนีอ้างอิงตัวเดียวกัน Tracking Error จะเข้ามาเป็นตัวช่วยนะคะ ในการตัดสินใจเลือก ETF ที่อิงตามดัชนีที่เราต้องการ โดยเราสามารถดูค่า Tracking Error ได้จากหนังสือชี้ชวนค่ะ นั่นก็คือข้อดีของ ETF ทั้ง ห้า ข้อนะคะ คงจะพอมองภาพนะคะว่านักลงทุนที่ไม่มีเวลาติดตามตลาด การลงทุนด้วยการเลือกกองทุน ETF ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะคะ และสุดท้าย ในบทความนี้เขาก็ฝากนักลงทุนที่ตัดสินใจที่จะลงทุนใน ที เอฟ ให้ทราบว่าเมื่อเราเลือกที่จะลงทุนในรูปแบบของ ETF ที่เป็นสไตล์ Passive Investing แล้ว นั่นหมายความว่าเราต้องมีความอดทน และเราต้องยอมรับกับการขึ้นลงของราคาตามดัชนีให้ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งหลายคนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับ ETF โดยคาดหวังผลตอบแทนให้ได้มากกว่าดัชนี เนื่องจาก ETF นั้นมีนโยบายการลงทุนที่คาดหวังผลตอบแทนให้ออกมาใกล้เคียงกับการเคลื่อนไหวของดัชนีมากที่สุดนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวที่มาฝากกันนะคะ น่าจะทำให้เราได้มีความรู้ ความเข้าใจ และรู้จัก ETF มากขึ้นนะคะ ยังไงถ้าใครต้องการหาความรู้ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะคะ เขาก็มีบทเรียนที่เกี่ยวกับ ETF ที่น่าสนใจ เราไปเรียนรู้ให้เกิดความรู้ความเข้าใจก่อนลงทุนในกองทุน ETF กันนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ